ชาวอัมพวาและชาว คืนรักให้อัมพวาทั้งหลายนะคะ ก็ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7.1 แล้วเนาะใช่ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณก่อนเลย ขอขอบคุณอัมพวาเฉิดชัยไล นายกกฤษฎีกลิ่นจงกลแล้วก็ คุณไก่แล้วก็คุณกุ้งแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้พวกหนูสองคนเนี่ยได้มาแสดงความสามารถณเวทีแห่งนี้ด้วยค่ะ ก็ นักดนตรีพร้อมไหมคะ ไม่มีใครตอบไม่มีใครเล่นด้วยเลย
โอเคก็ก่อนที่จะเข้าสู่เพลงแรกนะคะ วันนี้พวกหนูทุกคนก็ต้องขอขอบคุณโลกใบนี้นะคะที่ นำพาทุกคนที่น่ารักตรงนี้นะคะ มาฟังพวกหนูในวันนี้ค่ะ
ใช่ขอบคุณทั้งโลกเลยนะ
ขอบคุณทั้งโลก
เข้าสู่เพลงแรกกันดีกว่า
ขอบคุณโลกนี้ ที่ส่งคนในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้งที่ทำให้พบรักที่ยิ่งใหญ่
มา ขอมือได้ไหมคะ โอ้ขอบคุณค่ะ มือคีย์บอร์ดน้องจินโฮนะคะนี่มือกลองข้างหลังอังเปา อันนี้เบสพี่แชมเปญและกีตาร์พี่โดนัท พวกหนูเก็บไว้ก่อน
ขอวอนดาวที่คอยส่อง ลมที่พัดโชย พาให้ฉันได้ เสียงเพลงที่หมู่นกยังกล่อมกล่อมคืนที่ฉันครอง อยากจะไปโดยพลัน อยู่ด้วยกันให้นานให้เราอยู่ใกล้กันส่งสัมผัสถึงกันจวบจนข้ามคืนนี้ ได้รวมสุขสักที ขอบคุณโลกนี้ ที่ส่งคนในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้งที่ทำให้พบรักที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่เคยพบเจอใครที่เข้ามาถึงหัวใจเธอคือคนคนนั้น ที่อยู่คู่เคียงข้างกันแค่มีเธอที่เข้าใจฉันไม่เคยต้องการใครแค่เธอเท่านั้น
อ่ะนี่ว่า หนูชื่อพอเพียงค่ะ
ส่วนหนูชื่อนาเดียนะคะ คืนแสงยามน้ำพาส่อง หยาดละอองครีม ช่างน่าเอ็นดู หากแสงดาวสักดาวเหมือนดึงดอกไม้เธอที่ฉันพราง อยากจะไปโดยพลัน อยู่ด้วยกันให้นานให้เราอยู่ใกล้กันส่งสัมผัสถึงกันจวบจนข้ามคืนนี้ ได้รวมตัวสักที ขอบคุณโลกนี้ ที่ส่งคนในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้ง ที่ทำให้พบรักที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณค่ะ ฉันไม่เคยพบเจอใครที่เข้ามาถึงหัวใจเธอคือคนคนนั้น ที่อยู่คู่เคียงข้างกันก็มีเธอที่เข้าใจฉันไม่เคยต้องการใครแค่เธอเท่านั้น
สำหรับฮุกสุดท้ายนะคะ ใครร้องได้เราอยากให้ทุกคนช่วยกันร้องนะคะ ร้องไปพร้อมๆกันนะคะ
ขอบคุณโลกนี้ ที่ส่งคนในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้ง ที่ทำให้พบรักที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่เคยพบเจอใคร แต่ถึงหัวใจเธอคือคนคนนั้นที่อยู่คู่เคียงข้างกันก็มีเธอที่เข้าใจฉันไม่เคยต้องการใครแค่เธอเท่านั้น
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ จบไปแล้วสำหรับเพลงแรกนะคะ รู้สึกขอบคุณ มากๆเลย ที่แบบมีทั้งเสียงกรี๊ดเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ สำหรับเพลงต่อไปเตรียมทิชชู่เอาไว้ด้วย ช้าไปนิดนึงช้าไปนิดนึงนิดเดียว ก็สำหรับบทเพลงต่อไปของพวกเรานะคะ เวลาคนเก่าของเราเขาไปมีโลกใบใหม่เนี่ยมาแล้วนะโลกใบใหม่ เราก็ต้องแสดงความยินดีให้กับเขาค่ะ มีสองโลกใช่ ต้องแสดงความยินดีให้กับเขาค่ะ แต่พร้อมๆกันเราก็ต้องแสดงความเสียใจให้กับเขาด้วยที่เขาเสียคนดีๆอย่างเราไปค่ะ มาพบกับบทเพลงต่อไปของพวกเรากันดีกว่าค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องโบกมือคลอไปด้วยได้นะคะ
ไม่คิดว่าจะได้พบไม่นึกว่าจะเจอ เธอกับเขาที่ดูฉันเข้ากันเหลือเกิน ไม่รู้ว่าควรไปทักหรือว่าฉันไม่ควรเข้าไป เพราะวันนี้ฉันและเธอไม่เหมือนเดิม คำว่ารักที่สองเราเคยมีวันนั้นแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยความเสียใจ และวันนี้ที่ต่างระหว่างฉันและเธอคือเธอได้พบเจอคนที่ดี ดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที ดีใจด้วยนะที่พบเจอความสุขสักที ต่างกันกับฉันที่ยังคงจมอยู่เหมือนว่ายังมีเธออยู่ฉันต้องการจะลืมมันเหมือนที่เธอลืมฉัน วันนี้ ฉันได้ลองตามหา ฉันพยายาม เปิดรับให้ใครสักคนเข้ามา แต่ฉันก็ยังไม่พบฉันยังไม่เจอ คนที่เข้าใจฉันได้ทุกอย่างเหมือนเธอ คำว่ารักที่สองเราเคยมีวันนั้นแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยความเสียใจ และวันนี้ที่ต่างระหว่างฉันและเธอคือเธอได้พบเจอคนที่ดี ดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที ดีใจด้วยนะที่พบเจอความสุขสักที ต่างกันกับฉันที่ยังคงจมอยู่เหมือนว่ายังมีเธออยู่ฉันต้องการจะลืมมันเหมือนที่เธอแต่ถ้าวันไหน ที่ฉันนั้นได้เริ่มต้นใหม่ อยากให้เธอยินดีกับฉันเมื่อได้เจอ แต่แค่วันนี้มันยังไม่ถึงวันของเธอ ดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักที ดีใจด้วยนะที่พบเจอความสุขสักที แต่แค่ของฉันที่ยังคงจมอยู่แม้ว่ายังมีเธออยู่ฉันต้องการจะลืมมันได้สักทีอยากจะมีวันที่ได้เริ่มต้นใหม่สักที อยากจะมีวันที่พบเจอความสุขอย่างเธอสักที ที่ฉันนั้นยังคงจมอยู่แม้ว่ายังมีเธออยู่ฉันต้องการจะลืมเธอเหมือนที่เธอลืมฉันวันนี้
ขอบคุณเสียงกรี๊ดและก็เสียงปรบมือทั้งหลายด้วยนะคะ
ขอบคุณแสงแฟนจากทุกคนด้วยนะคะ
ก็